เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ฮะทุกคนเราจะมาพูดถึงคำถามจากทางบ้านกันครับผมมีคนถามว่าในวันนะครับช่วยเปิดทีม บี เจ ไฟว์ ให้ดูหน่อยนะครับว่าปัจจุบันนี้มันไป rune ของผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พูดถึงการเรียง speed ให้ฟังหน่อยนะครับอ่ะจริงๆเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมแต่ว่า Artifact เข้ามาครับทำให้การทำ rune ง่ายขึ้นมากๆนะครับผมอ่ะแต่ว่า rune ที่ผมทำเนี่ยจะมีเสริมแค่โอดินตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นจะไม่ได้เสริมเพราะว่าไม่รู้จะเสริมทำไมเหมือนกันนะอืมนะครับผมอันดับแรกนะครับผมไปที่ตัวแรกเลย speed ของ combo อ่า บี เจ ไฟว์ ก็คืออ่าของฮาปูนะครับฮาปูนี่ต้องออกก่อนเพื่อนนะครับ เป็นไปได้จะให้ออกก่อนเพื่อนจะดีมากๆนะครับผมก็แนะนำนะครับ speed โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่วันหกสิบนะครับแต่ว่า speed ห้ามเกิน เจ็ดสิบสาม นะครับพยายามทำไว้ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ จะง่ายๆนะครับผมแล้วก็ combo ตัวที่สองครับผมก็คือเออลืมพูดถึงเลือดไปนิดนึงฮาปูเนี่ยให้มันตายในช่วง wave สองแต่ว่าห้ามตายในช่วง wave แรกนะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้มันทนในช่วง wave แรกให้ได้นะครับผมเลือดที่ผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของ เจ็ดพัน def อยู่ที่ สามร้อย นะครับฮาปูยังไงก็ตายนะครับในช่วง wave ที่สองยังไงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็คาวเกิลครับเป็น monster combo ตัวที่สองนั่นเองครับ คาวเกิลเนี่ยผมแนะนำนะครับต้องยืนยันจบเกมนะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่มี rune นะครับผมก็ผมแนะนำนะครับเป็นหกขึ้นเป็นหกดาวเลยแล้วก็ใส่ artifact นะครับทั้งสองข้างเนี่ยเป็น เอช พี นะครับเน้น เอช พี นะไม่ใช่ def เน้นคือ เอช พี เลยครับคือ e bot สามหัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉลี่ยเลือดโดยที่มันไม่ค่อยสนใจค่า def สักเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะก็คือ def หนามันก็เป่าทีปั๊บอาจจะดูเหมือนน้อยก็จริงครับแต่ว่ายิ่งเลือดเราลดเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสตายเท่านั้นครับผมแนะนำให้ใส่เลือดเยอะเยอะๆเลยนะครับก็ artifact ทั้งสองช่องเป็น เอช พี เลยนะครับไม่ต้องสนใจออฟลองนะครับก็คือใส่แค่ เอช พี ไปก็จบแล้วนะครับส่วนตัวผมเองทำ rune ค่อนข้างถึงประมาณหนึ่งก็เลยไม่ต้องใส่เป็นในเรื่องของ artifact นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเออแล้วก็ monster ทุกตัวนะครับแทบจะต้องเป็น rune fight แล้วก็วิวนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าแทบจะต้องเป็น fight will เว้นแต่ monster ที่เป็น lead นะครับจะเป็นแค่ fight นะครับเป็นแค่ fight อย่างเดียวเลยไม่มีวิวนะครับผมอ่าทีนี้ combo ตัวที่สามก็คือโอดินธาตุไฟนั่นเองนะครับผมโอดินไฟนะครับ status ที่ผมแนะนำจริงๆก็คือเลือดบวกหลังคือ หมื่น ครับแล้วก็ def อยู่ที่บวกหลังนะครับเป็นไปได้จะได้ให้ประมาณสองร้อยห้าสิบถ้าเป็นไปได้บวกขึ้นไปมากกว่าสองร้อยห้าสิบจะเป็นไปจะจะสวยมากๆนะครับส่วน เอ ที เค นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปรวม Artifact แล้วนะครับอันนี้คือหย่อนๆได้นะครับผมรวม Artifact แล้วก็จะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย up up นะครับจะดีมากๆนะครับผม speed อยู่ที่เอาง่ายๆนะครับ speed ต้องออกก่อนไวกิ้งออกก่อนไวกิ้งออกหลังคาวเกิลงงไหมออกหลังคาวเกิลออกก่อนไวกิ้งนะครับเป็น speed ตัวที่สามนั่นเองนะครับผม ก็แนะนำ speed นะครับก็คืออยู่ประมาณสัก สามสิบ น่าจะโอเคแล้วนะครับผมส่วน crit rate นะครับแนะนำนะครับห้ามต่ำกว่า หกสิบ นะครับเป็นไปได้คืออย่าอย่าต่ำกว่า หกสิบ เลยเพราะว่าขนาดผมใส่ หกสิบ บางครั้งมันก็ไปตีไม่ค่อยคีนะครับผมแนะนำคือ หกสิบ ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ประมาณนี้นะครับถ้าใครทำ เจ็ดสิบ ได้ status ถึงก็ก็สวยอยู่แต่ว่าทำ crit rate เยอะก็ใช่ว่าจะดีเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เราใช้ lead cri ตั้งสอง lead นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเสียผลประโยชน์เอา cri ไปรีเป็น op อื่นจะดีกว่านะครับส่วน crit damage นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ถึงแล้วแต่เลยครับ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นประมาณนั้นนะครับผม โอเคทีเนี้ยในเรื่อง Artifact นะครับผมตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าใครที่ทำ เอ ที เค ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย Artifact ต้องค่อนข้างออฟตรงหน่อยนะนะครับผมอ่ะผมยัด Artifact เป็นสาย damage เลยก็คือเป็นออฟหลักคือ เอ ที เค นะครับผมอ่ะเรามาดูที่อ่า status ของ Artifact กันบ้าง Artifact นะครับผมเอฟเฟกต์เพิ่มพลังนะครับผมก็คือถ้าเราได้ buff ดาบเนี่ยมันจะทำให้ เอ ที เค ของเราแรงขึ้นนะครับผมอันนี้ผมใส่ไปทั้งหมด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วความเสียหายเพิ่มเติม สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค มันจะนับ เอ ที เค ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เอ ที เค พื้นฐานหรือ เอ ที เค รวมนะครับผมผมว่าน่าจะเป็น เอ ที เค พื้นฐานนะก็คือมันจะบวกแรงขึ้นไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ skill ที่สามของผมเนี่ยยัดไปนะผมเป็น critical นะครับผมก็คือ skill เนี้ยของโอดินนะครับผมมันจะเป็นการตีติด cri สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่า artifact อีกอันนึงก็คือทำความเสียหายใส่ธาตุลมอันนี้ก็ค่อนข้างได้ใช้งานดูถ้าใส่ให้กับ monster แบบอย่างผมเนี่ยใส่ให้กับในเรื่องของ อาร์ ที เอ เนี่ยก็จะเป็น monster แบบพวกที่มันเป็น damage ธาตุไฟนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโคตรแรงนะครับผมอ่าแล้วก็ artifact นะครับอันนี้มันค่อนข้างสวยตรงที่ว่าเอฟเฟกต์เพิ่มพลัง เอ ที เค เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเหมือนกับ buff ดาบมันจะทำให้ตีแรงขึ้นและเนี่ยนี่คือข้อดีของเอฟเฟกต์อันนี้เลยครับผม เอ ที เค บวกสูงสุดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี ที่เสียไปง่ายๆครับยิ่งเลือดเรา แบบจะมิดหลอดเท่าไหร่ เอ ที เค ตรงเนี้ยมันจะแรงมากครับผมยิ่งเลือดเราน้อยยิ่งยิ่งแรงนั่นเองครับส่วนตัวผมนะครับเลือดเลือดที่ damage จากฮิตที่สองของสามหัวเนี่ยมันจะอยู่ราวๆเออสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดอก damage hit ที่ครั้งที่สอง damage ดอกสุดท้ายผมจะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบเจ็ด เค ไป สามสิบแปด นะครับโดยเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับแต่ว่า hit hit ดอกแรกจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เค นะครับเออไม่ใช่ สามสิบหก เค สิไอช่วง wave แรกที่มังกรมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เค นะครับผมมา ต่อต่อตัวต่อมาครับไวกิ้งครับผมก็นะครับผมแนะนำนะครับเลือดบวกหลัง สองหมื่น นะครับแนะนำเลยจริงๆเลือดบวกหลังควร สองหมื่น speed นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หรือ สิบห้าถึงสามสิบ แล้วแต่ความเร็วของโอดินนะครับผมก็แนะนำให้เลือดเนี่ยมันมีแค่สอง op เนี่ยที่ต้องต้องหวังค่าก็คือ speed แล้วก็เลือดแค่นั้นครับอันอื่นไม่ต้องสนใจนะผม ส่วน monster ที่ตายเกิดหรือ monster เป็น lead เนี่ยก็จริงๆก็แล้วแต่นะครับผมไม่ต้องทำตัดเยอะคือง่ายๆให้มันตายในช่วง wave แรกก็จบแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าผมใช้ทีมยังไงบ้างนะครับผมมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมถึงต้องยัดอ่าโอดินผมให้มันโหดขนาดนี้นะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ จะว่าไงผมแบกผู้เล่นใหม่เยอะมากนะครับผมผมชอบแบกผู้เล่นใหม่เพราะว่าทุกคนลองคิดสภาพตามนะคือผู้เล่นที่เขาเริ่มทำ บี เจ ไฟว์ แล้ว monster เขาครบ rune เขาครบประมาณนึงนะครับผมพอ rune ครบ monster ครบเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่า เอ ที เค บางช่วงเขาก็ขาดไปอะ เอ ที เค บางช่วงเขาขาดไปทีเนี้ยแล้วเวลามันลงมันลงได้แค่ B บี เจ โฟร์ หรือขั้นสี่มัน มันเสียโอกาสนะความรู้สึกผมอย่างนั้นก็คือแต่ว่าถ้าเรายัด damage ค่อนข้างหนักเข้าไปนะผมหรือเรายัด damage หนักๆไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถดึงเพื่อนมาได้ด้วยอีกนะครับผมก็คือเราสามารถแบกเพื่อนอีกคนหนึ่งได้นะผม อ่ะจังหวะแรกนะครับผมนี่ฟึบโอดินจะลดเลือดเหลือประมาณหนึ่งเนี่ยผมฟึบมา แล้วก็ยิงรถเกตไปครับ แล้วก็บึ้มฟูมเนี่ย damage ของผมจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบหก เค ในจังหวะช่วง wave แรกนะครับผมอยู่ที่ สามสิบหก เค นะครับผม ฟึบ นี่อันนี้คือมังกรพ่นมาครับคาวเกิลห้ามตายนะผมนี่โอดินผมจะอยู่ที่เลือดเหลือประมาณ ยี่สิบ เค นะครับผมดูนะ damage ดอกสุดท้ายอยู่ที่ สามสิบหก เกือบ สามสิบเจ็ด นะครับผมโดยเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ามันแบบแรงๆจริงๆคือผมเท่าที่ผมเห็นนะก็คือ สามสิบเจ็ด เค ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผมแรงมากนะผม โอเคก็สำหรับทีมลงสามหัวก็จะประมาณนี้นะครับณปัจจุบันผมนะเพราะว่ามี artifact อะไรก็ง่ายขึ้นนะความรู้สึกผมนะจริงดูดิ มี artifact damage ผมมันสวยขึ้นเยอะมากนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you นะครับจ้าบ๊ายบาย